เดตตัวเลขนะคะสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือกันค่ะขอไปเริ่มกันที่จังหวัดแรกเลยนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด รายทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนจังหวัดเชียงรายค่ะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ ยี่สิบ รายทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมที่จังหวัดเชียงรายอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบเก้า คนจังหวัดลำปางค่ะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ ยี่สิบ รายทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมของจังหวัดลำปางอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คนจังหวัดแพร่ค่ะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ แปด รายทำให้ยอดติดเชื้อสะสมนะคะของจังหวัดแพร่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพะเยาครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เจ็ดรายนะครับสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายจังหวัดน่านครับมีเพิ่มใหม่หกรายสะสมอยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบเจ็ด รายลำพูนครับเพิ่มมาสามรายนะครับสะสมลำพูนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายครับส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้มีไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สะสมของแม่ฮ่องสอนสองร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ